ของใคร
ป้าตือ
ไม่ได้อยู่เลยไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย
แล้วเขา
ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยไม่รู้เรื่อง
อ่ะถามถึงในความสนิทกับป้าตือแล้วกันเนาะเออ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องราว
ไม่รู้คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องกันนะคะ จนกว่าเมื่อวานเนี่ยไปออกรายการแฉ แล้วก็มารู้ตอนเช้าว่ามีดราม่ามีแบบเรื่องราวกันค่ะ แค่นั้นแหละ แล้วเมื่อคืนก็ไปออกรายการก็แบบไปเล่นตลกแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ
ตอนทราบเรื่องตกใจไหมครับว่าโอ้โหเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหรอ
ตกใจไหมก็แบบงงงว่าเอ๊ะ มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสิ่งแรกคืองงว่าป้าตือยังเที่ยวเหรอ ป้าตือยังเที่ยวไหวอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคน กล้าที่จะแบบพูดจาแบบนี้กับป้าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยงงว่าอะไรมันเกิดขึ้น ก็เลยฟังฝั่งด้านของป้าตืออะค่ะก็รู้แค่นี้แหละก็ไม่ได้อะไรค่ะ
จริงๆในสไตล์การเที่ยวของป้าตือเขาเป็นคนที่แบบว่าเฮฮากล้าได้กล้าเสียอะไรขนาด ที่เขาเขียนไหม
ไม่รู้เพราะไม่เคยเที่ยวกับป้า
เออ
เพราะว่าเที่ยวกันคนละแบบ คนละสไตล์นะคะ แต่ป้าจะเป็นคนที่ ไม่โวยวาย คือ สมัยนี้นะคะ ป้าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ ไม่โวยวายไม่อะไรอะค่ะน่าค่อนข้างที่จะน่ารักเวลาแก มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่ในข่าวเขียนเหมือนประมาณว่าเป็นมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่เกดตกใจแทนป้าไหมอะ
ใครป้าเหรอมาเฟีย
ทำไมดูไม่เชื่อ
จริงเหรอป้าไหนเนี่ยพูดถึงป้าไหนเนี่ยป้าตือเหรอ
ป้าตือ
ไม่ใช่มาเฟียพี่เกดยืนยัน
มาเฟีย มาเฟียอะไร
เออ
เออ
มาเฟียเนี่ยเหรอแก๊งอินฟลูเอนเซอร์ของเขาเหรอ
อ้าวเขาเป็นเจ้าแม่นะ
อ๋อ
เออ
ค่ะก็แต่ก่อนนี้เขาเรียกว่าเจ้าแม่อีเวนต์ใช่ไหมอันนี้ก็เจ้าแม่อินฟลูเอนเซอร์ค่ะอ่าค่ะ
อ่าอ่าอ่า เออเออ จริงๆพอตอนนี้มันกลับมาเจอป้าตืออีกทีเรามีอย่างไงเพราะว่า influ เขาถ้าใครว่างเขาจะโทรเรียกมาปุ๊บได้10,000สำหรับพี่เกดเคยมีประสบการณ์นะไหมครับ
ค่ะ ก็ป้าจะเป็นคนจะบอกให้ว่าสำหรับเกดเนี่ยเราจะเห็นว่าเกดกับป้าก็จะชอบกัดกันแซวกันว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วป้าตือเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆเวลาป้ามีงานป้าจะนึกถึงเกดเป็นอันดับต้นๆเลย
อ่า
แล้วเวลาลูกชายเกดสกายแข่งว่ายน้ำป้าก็จะให้รางวัล
อืม
ลูกชายตลอดซึ่งเป็นเงินตลอดปีใหม่วันเกิดเนี่ยป้าจะให้ ไปเที่ยวต่างประเทศป้าก็จะให้ pocket money ลูกคือโอนเข้าบัญชีหลานเลยใช่
จริงเหรอ
คือไม่ผ่านมือแม่เลยเพราะรู้ว่าถ้าผ่านมือแม่เนี่ยไม่ถึงลูกแน่นอน
เออ อ่าอ่าอ่า
เนี่ยค่ะ คือป้าตือที่เกดรู้จักใช่
พี่เกดดีใจไหมเขาเอ็นดูเราแล้วก็ถึงไปถึงลูกเราเลย
ใช่ค่ะ คือเขาป้าตือเนี่ยรักลูกชายเกดมากๆ รักสกายมากๆเหมือนหลาน แล้วจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่ามรดกของป้าเนี่ยทิ้งไว้ให้สกาย
เอาเอาอันนี้แจ้งให้ทราบหรือว่ามีการเขียนไว้แล้ว
แจ้งผ่านสื่อ
คือพูดลอยๆ แต่อะไรที่พูดออกมาจากปากเกดก็ถือว่าเป็น confirm
อ่า
จะเขียนหรือไม่เขียนไม่รู้อะแต่เกดได้ยิน confirm
แต่พี่เกด confirm ว่าไม่น่าจะเป็นป้าตือเนาะเหตุการณ์
อ่า
ไม่น่าจะไม่น่าจะอันนี้ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ฟังแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดแค่รู้จากป้าตือแล้วก็
เรื่องราวที่ฟังเมื่อวานที่เขาออกแฉ
ว่าป้าตือเนี่ยตัวตนสำหรับเกดเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วก็เป็นก็คนละม้วนกับที่ถูกเอ่ยไปอะค่ะ
แต่อยากให้พี่เกดยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าในฐานะสนิทกับป้าตืออะว่าป้าตือแบบไม่มีแบบนิสัยมาเฟียหาเรื่องใครก่อนแน่นอนอะไรเงี้ย
ไม่มาเฟียเหรอไม่มีทาง
อืม
ป้าเนี่ยนะขอโทษค่ะ
สีหน้า
เออ
ไม่แต่จริงๆป้าไม่อะ
โอเคครับพี่เกดขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ